ปัญหาช้างป่าในปัจจุบันทั้งช้างเอเชียและช้างแอฟริกาได้ลดจำนวนลงเป็นอย่างมาก โดยปัญหาคนกับช้าง เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งในอดีตและปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ ล่าช้างเอางา หรือถลกหนัง การสวมสิทธิ์ช้าง การบุกรุกถิ่นอาศัย และปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนกับช้าง ในเรื่องของการบุกรุกทำลายพืชผลทางการเกษตร กระทั่งอาจนำไปสู่ความรุนแรง ต่อคนหรือช้างป่าในที่สุด และตามรายงานของสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ระบุว่าช้างเอเชียกำลังถูกคุกคาม ส่วนช้างแอฟริกาอยู่ในกลุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ แล้วเราจะทำอย่างไรให้ช้างและคนอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ ปัจจุบันประเทศไทยยังคงมีทั้งช้างเลี้ยงและช้างป่า อยู่คู่บ้านคู่เมืองไทยมาช้านาน จนถือว่าเป็นสัตว์ประจำชาติไทยตลอดมา เอ่อเพียงแต่บทบาทของช้างในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างไปตามยุคสมัยนั่นเองค่ะสำหรับงานส่งเสริมการเรียนรู้ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนในการจัดกิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการอนุรักษ์ กิจกรรมส่งเสริมความรู้เรื่องของสัตว์ป่าเรื่องของช้างไทย มีการรณรงค์ไม่ซื้อผลิตภัณฑ์จากงาช้าง ช่วยให้เราตระหนักให้คงอยู่นะคะ ผ่านกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม onsite ออนไลน์ที่สวนสัตว์ขอนแก่นจัดขึ้นนะคะ Facebook นะคะไลฟ์สด Google Form สามารถติดต่อได้ที่ Facebook ฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น และจะเห็นได้ว่าปัจจุบันมีหน่วยงานที่อุทิศแรงกายแรงใจเพื่อการอนุรักษ์ช้างและสัตว์ป่าอย่างแท้จริง หากคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เจ้าหน้าที่ผู้เสียสละเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช้างทั้งหลายที่ได้ชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆ อาจจะสามารถอุปถัมภ์ช้างเหล่านี้ได้เช่นกัน แต่ละหน่วยงานก็จะมีรูปแบบกิจกรรมแตกต่างกันไป หากคุณอยากเป็นส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะร่วมได้ในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่าของสวนสัตว์ขอนแก่นที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับ เรามีโครงการดีๆ นั่นก็คือโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่านะครับ ท่านผู้ชมสามารถ ร่วมบริจาคได้ที่ ข้างล่างนี้เลยนะครับผม และอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้ทางเพจพังประจิมยิ้มรับทุกคนให้ด้วยนะครับผม อ่าและอย่าลืม ติดตามผลงานได้ที่ช่องทาง YouTube และเพจฝ่ายการศึกษาสวนสัตว์ขอนแก่น ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย